สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ สมาชิกคนดวงเฮงทุกท่านกันเลยนะครับ ก็วันนี้นะครับเนาะ <laughs> เอามาพักผ่อนสมองนะครับ ก็ หลุดไปอีกแล้วนะครับ ก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับ สมาชิกนะครับ ทุกคนทุกท่านกันเลยนะครับ หลุดไปอีกแล้วนะครับสำหรับ ทั้งสองฮานอยเลยนะครับเนาะ นะครับ ก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับ สมาชิกทุกคนทุกท่านกันเลยนะครับเนาะ ก็สงสัยจะ คิดสูตรเยอะไปหน่อยนะครับเนาะเพราะว่าช่วงนี้ก็มีทั้งหวยไทยหวยลาวนะครับ ก็มีเข้ามีหลุดนะครับ แต่ก็หลุดเยอะไปก็ไม่ไหวนะครับเนาะนี่นะครับ ก็มา เอาใหม่ครับ ถ้าใน งวดนี้นะครับ ถ้าไม่เข้าทั้ง ฮานอยปกติแล้วก็ฮานอยพิเศษนะครับ ผมก็จะนะครับ ให้ฮานอยเดียวนะครับ ก็ให้สมาชิกทุกท่านนะครับ ก็ไปเลือกนะครับ ทั้งฮานอยพิเศษนะครับ เอาเป็นว่านะครับ ถ้านะครับในวันที่นะครับ10นะครับ ถ้าไม่เข้านะครับเนาะนะครับ วันที่11นะครับ ผมก็จะให้นะครับ ชุดเดียวแบบว่าชุดเดียวได้ทั้งฮานอยพิเศษธรรมดาแล้วก็ VIP นะครับ ก็นั่นนะครับเนาะ มันก็ ช่วงนี้สูตรก็หลุด ก็หลุดยาวเลยครับเนาะนะครับ ก็ต้องขอโทษขออภัยทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อาจจะเสียงรบกวนเยอะไปหน่อยนะครับ ก็มาเล่นน้ำนะครับ ผ่อนคลายหน่อยนะครับเนาะเครียดหลายวันแล้วนะครับ วันนี้ก็อากาศร้อนนะครับ ไม่รู้ว่านะครับ ที่ไหนร้อนเหมือนที่นี่ไหมครับเนาะกลางวันก็ร้อนๆนะครับ แปลกๆนะครับเนาะนะครับ ออกไปยืนตากแดดอย่างนี้ครับ ร้อนเลยครับเนาะเป็นเหมือนกันไหมครับ มันก็ร้อนนี่เนาะตากแดดครับ <laughs> เนาะ นะครับ ก็ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเนาะก็วันนี้อาจจะหลุดนะครับ วันพรุ่งนี้ก็อาจจะเข้าก็ได้นะครับก็ หลุดก็วานไปตามหลุดนะครับ เข้าก็วานไปตามเข้านะครับ ทั้งสองฮานอยวันนี้ก็ ไม่เข้าอะไรสักอย่างเลยนะครับเนาะก็ได้แค่เฉียดไปฮานอยปกตินะครับ ให้60มา70เฉียดทุกวันเลยนะครับ นะครับ หรือเพราะต้องไปตัดผมใหม่นะครับ ก็ผมว่าจะไปตัดนะครับบางที กลัวร้านตัดผม นะครับ มานี่จิ้งจกก็ยังมาทักอีกนะครับ แสดงว่านะครับ ไม่ได้ยินเสียงจิ้งจกหลายวันแล้วนะครับเนาะนะครับ ในคลิปนี้นะครับจิ้งจกมาทักแล้วนะครับ อาจจะโชคดีก็ได้นะครับ ในวันนี้นะครับเนาะ นะครับ ก็ นี่ครับ มาผ่อนคลายครับ เล่นน้ำครับ เครียดมาหลายวันแล้วครับ วันนี้ก็เล่นทั้งวันแล้วครับ ก็มือก็เนี่ยนะครับเริ่มจะเหี่ยวแล้ว มันร้อนครับร้อนจริงครับนะครับก็นี่ครับนอนเล่นคนเดียวครับชิวๆครับเนาะ <laughs> นะครับ ก็สำหรับในวันนี้นะครับฮานอยพิเศษนะครับก็เตรียมปากกานะครับเตรียมกระดาษดินสอไว้จดเลยครับก็ ถ้างวดนี้หลุดนะครับงวดหน้าก็ไม่ได้ให้แล้วนะครับก็จะเอาเป็นแบบว่าชุดเดียวเนาะผมบอกไว้นะครับ สำหรับฮานอยนะครับ เปียกกระดาษเปียก นะครับหาแสงไฟหน่อยครับสำหรับฮานอยนะครับฮานอยพิเศษนะครับรอบ 17.15 นะครับ นะครับ เด่นนะครับก็จะเป็นเด่น6นะครับแล้วก็เด่น5นะครับ นะครับเด่น6เด่น5ถ้าถามว่านะครับผมชอบเด่นตัวไหนนะครับก็จะเป็นเด่น6นะครับเอาสิ นะครับจิ้งจกทักก็ ไม่รู้ว่าสมาชิกได้ยินไหมเนาะ <laughs> หรือว่าได้ยินแต่เสียงเพลงนะครับก็ นั่นแหละครับก็ ข้างบ้านนะครับเปิด ชอบเด่น6นะครับ อาจจะรูดไปเลยก็ได้นะครับ สำหรับจับคู่นะครับก็จะเป็นนะครับ62 60 69 63นะครับ52 50 56แล้วก็53นะครับ หรือไม่ก็มาในตัวกันนะครับก็จะเป็น61แล้วก็51นะครับผมก็นี่ก็จะเป็นฮานอยพิเศษนะครับสำหรับได้หลักร้อยนะครับไม่ต้องเอาหรอกเนาะครับเนาะให้ไปก็ไม่มานะครับก็ไม่ต้องนะครับเนาะนะครับ สมาชิกบางท่านอาจจะสงสัยนะครับวันนี้คนดวงเฮงจะชิลไปไหนครับ ก็เครียดมาหลายวันแล้วนะครับเนาะ นะครับ ให้ไม่เข้ามาหลายวันก็เครียดนะครับ ทุกคนทุกท่านก็ฝากความหวังไว้กับผมนะครับผมก็ เนาะ ตั้งแต่หวยเราเข้า3ตัวตรงๆนี่ก็หลุด ไปไม่เข้าอะไรสักอย่างเลยครับเนาะ นะครับอ่ะทำไมครับ ก็ต้องมีเข้ามีหลุดนะครับถ้าหลุดเยอะไปก็ไม่ไหวนะครับเนาะ ต่อไปก็จะเป็นฮานอยนะครับปกตินะครับรอบ 18.15 นะครับฮานอยปกตินะครับรอบ 18.15 นะครับนะครับ เติดนะครับ เลขเด่นนะครับก็จะมีนะครับ เด่น5นะครับแล้วก็เด่น7นะครับได้ยินไหมครับ เด่น5เด่น7 ถามว่าผมชอบตัวไหนนะครับตัวเดียวเลยครับ7นะครับ7 7นะครับ สำหรับในจับคู่นะครับ ก็จะเป็น54 58 56 51 74 78 76แล้วก็71นะครับ หรือถ้า อาจจะมาในตัวกันก็ได้นะครับก็จะเป็น55แล้วก็72นะครับก็ ขอให้มาเถอะครับเนาะนะครับวันอาทิตย์นะครับ วันหยุดอีกแล้วนะครับเนาะนะครับก็ขอให้มาใน ตัวเลขชุดที่ให้ไปนะครับก็ยังไงก็ต้องขอบคุณนะครับสำหรับกำลังใจนะครับที่มีให้กันมาโดยตลอดนะครับถึงจะหลุดนะครับถึงจะหลุดไป 2-3 วันนะครับก็ยังคอมเมนต์มาให้กำลังใจนะครับข้อความเป็นร้อยนะครับผมก็ต้องขอบคุณจริงๆนะครับก็ไม่รู้ว่าจะขอบคุณคุณยังไงนะครับถ้าไม่มีทุกท่านนะครับก็ไม่มีนะครับ ช่องคนดวงเฮงในวันนี้นะครับก็ต้องขอบคุณนะครับสมาชิกทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับเนาะ นะครับผมก็ภาวนาให้เข้านะครับก็ไม่เข้านะครับ ลุ้นนะครับ ย่อเนาะไม่รู้จะพูดยังไงนะครับ นอนแช่น้ำอย่างนี้นะครับให้ เย็นๆจะได้สบายใจสักหน่อยนะครับ นะครับก็วันหยุดนะครับไปเที่ยวไหนกันบ้างนะครับก็ เนาะก็อยู่บ้านนี่ครับไม่ได้ไปไหนแล้วครับ เล่นน้ำก็เล่นคนเดียวนี่แหละครับ เย็นๆนะครับอากาศร้อนนะครับก็ อากาศร้อนก็ใจอย่าเพิ่งร้อนนะครับเนาะ นะครับเราก็ ถ้าเราคิดว่ามันร้อนมันก็ร้อนนะครับ แดดนี่ครับเนาะนะครับเราก็คิดว่ามันเย็นมันก็เย็นนะครับ แต่ก็ไม่ใช่แล้วนะครับเนาะออกไปยืนตากแดดคิดว่ามันจะเย็นเย็นได้ไงนะไปยืนตากแดดนะครับเนาะ นะครับบ้าได้ไงมันยืนตากแดดแล้วก็เย็นนะครับก็นั่นแหละครับเนาะนะครับก็นี่ครับวันหยุดนะครับของ ผมนะครับก็มาผ่อนคลายนะครับพักผ่อน สมองนะครับก็ ทุกท่านไปเที่ยวไหนกันบ้างนะครับก็พูดคุยคอมเมนต์กันด้านล่างได้นะครับ ผมก็อ่านทุกๆคอมเมนต์นะครับทุกๆข้อความนะครับ ที่ในนะครับช่องทางทาง Facebook นะครับอาจจะไม่ได้ตอบนะครับไม่ได้ตอบเลยนะครับสำหรับในแชทนะครับแชท เปิดเข้าไม่ดูแล้วก็ตอบไม่ได้ครับไม่รู้เป็นไรจริงๆนะครับผมก็ต้อง ขอโทษขออภัยด้วยนะครับผมก็อยากตอบนะครับทุกๆคอมเมนต์นะครับทุกๆข้อความนะครับทุกๆแชทนะครับใน Facebook นะครับยังไงก็อย่าลืมไปติดตามเพจไว้นะครับเพจนะครับคนดวงเฮงนะครับแล้วก็นะครับช่องหวยลาวนะครับ ไปติดตามกันด้วยนะครับทั้งหวยไทยหวยลาวนะครับ หวยฮานอยนะครับผมแยกกันไว้นะครับไม่ได้จับไว้ด้วยกันนะครับก็เนาะ แยกกันอยู่นะครับถ้าลงด้วยกันอาจจะสับสนนะครับเวลานะครับลงคลิปนะครับก็ยังไงก็ต้องขอบคุณนะครับอย่าลืมไปติดตามกันเด้อครับเนาะนะครับก็นอนแช่น้ำเล่นไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับเนาะ <laughs> นะครับ ก็เย็นนะครับเย็นนะครับเล่นคนเดียวสบายใจครับ ครับก็สำหรับคลิปในวันนี้นะครับก็ต้องขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมคลิปนะครับคลิปวันนี้ก็อาจจะไม่ค่อยมีสาระเท่าไหร่นะครับ เนาะก็ในวันที่ 10นะครับก็ขอให้นะครับสมาชิกคนดวงเฮงนะครับ โชคดีนะครับทุกคนทุกท่านด้วยนะครับก็เดี๋ยวพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ถ้ามีสิ่งไหนผิดพลาดประการไหนนะครับผมก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับสมาชิกทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ